เสียดายตังเลยค่ะ ที่ตัดสินใจทำประกันชีวิตน้องตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ตอนนี้น้องสองขวบกว่าจะสามขวบแล้วค่ะประกันชีวิตปีละสี่หมื่นกว่าบาท แต่จะบอกว่าใช้คุ้มมาก เป็นว่าซื้อความสบายใจค่ะป่วยไม่สบายนิดนึงแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเอกชนไม่ต้องสำรองจ่ายเลยนะคะ ให้เราเฝ้าระวังดูแลลูกดีขนาดไหนนะคะโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันจะบอกว่ามันรุนแรงมากโดยเฉพาะเด็กเล็กโรคใหม่ๆ เชื้อโรคตัวใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากๆขนาดน้องเป็นเด็กที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะแต่นอนแอดมิดโรงพยาบาลเอกชนไปสองครั้งเท่านั้นเองค่าใช้จ่ายน่าจะหมดไปเกือบสามแสนพ่อคุณแม่บ้านไหนที่มีกำลังพอจะซื้อประกันให้ลูกได้แนะนำเลยนะคะ แต่สิ่งสำคัญต้องเลือกตัวแทนที่ใส่ใจแล้วก็ดูแลเราจริงๆด้วยนะคะ เพราะว่าตัวแทนที่ดีก็จะช่วยประสานงานแล้วก็ดูแลลูกค้าอย่างจริงใจด้วยค่ะ นี้น้องเจ็บป่วยไม่สบายแค่เล็กน้อยบอกได้เลยว่าก็คือถึงมือหมอแน่นอนค่ะประกันสุขภาพที่ดูแลน้องนะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ต้องสำรองจ่ายเลยค่ะ ต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยนอกน้องก็ใช้ได้นะคะล่าสุดเป็นไข้หวัดค่ะน้ำมูกไหลไอตลอดเลยค่ะมีผื่นที่ตัวขึ้นด้วยนะคะแต่ยังไม่ทันมีไข้นะคะก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เลยค่ะ หมอก็วินิจฉัยว่าโรคที่อาจจะเป็นได้ก็คือมือเท้าปากนะคะ แต่ว่าอาการยังไม่ชัดเจนค่ะ อีกโรคก็คือเป็นโรคไข้อีดำอีแดงนะคะ ซึ่งอาจจะมีผื่นขึ้นตามตัวได้เช่นกันค่ะ หมอท่านก็เลยจ่ายยามาตามอาการนะคะ แล้วจะนัดตรวจอีกครั้งประมาณ สองถึงสาม วันถ้าน้องยังมีไข้นะคะยังไงเราก็ขอให้น้องไม่เป็นอะไรดีกว่าค่ะค่าใช้จ่ายหมดไปประมาณ สองพัน กว่าบาทไม่ต้องจ่ายเลยค่ะ คุณหมอก็แนะนำให้ซื้อตัวสวอปนะคะสวอปหาเชื้อต่างๆที่สามารถเกิดขึ้นได้ในเด็กเล็กนะคะโชคดีพอเราสวอปไปนะคะ ผลออกมาก็คือไม่มีตัวไหนที่เป็นบวกเลยค่ะ ขอให้น้องเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาละกันนะคะ ขอบคุณลูกที่แข็งแรงขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณบริษัทประกันชีวิตที่มีประกันดีๆแบบนี้มาคุ้มครองเด็กเล็กด้วยนะคะ